สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่รับชมกันอยู่ทาง YouTube แล้วก็ทางในห้องซูมด้วยนะครับ กลับมาแล้ว หลังจากที่ เทลงไปในช่วงต้องบอกว่าในช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับ ราคาเทกลับลงไปทดสอบบริเวณ ดี สี่จุดหนึ่ง เป็นที่เรียบร้อย แล้วก็กลับมาจนได้นะครับใครที่พอจำภาพเดิมได้นะครับ ที่เราได้พูดคุยกันเอาไว้นะครับ ดี สี่จุดหนึ่ง ครับ ลงไปทดสอบ เมื่อเช้า จะเรียกว่าเมื่อเช้าไหมก็ช่วงเย็นที่ผ่านมาครับ แล้วก็เพิ่งปรับตัวกลับมาในช่วงหนึ่งทุ่มหลังหนึ่งทุ่มที่ผ่านมาเท่านั้นเองนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะได้มาติดตามอัปเดต กันต่อครับว่า ภาพหลังจากนี้จะไปยังไงนะครับ จริงๆภาพเมื่อเช้าต้องบอกว่าสามเหลี่ยม ของ time frame หนึ่งชั่วโมงคิดว่า จะยังมีนัยยะอยู่นะครับ เดี๋ยวเราได้พูดคุยกัน ก็สวัสดีเพื่อนๆ ทาง YouTube อย่างเป็นทางการด้วยนะครับ ก็ยังไง ถ้ารับชมกันอยู่ติดตามกันอยู่ หรือมารับชมกันครั้งแรก อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดแจ้งเตือนให้เราด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆจากช่องของเราแบบนี้ หรือหากสนใจเปิดบัญชีซื้อขายทองคำกับเรานะครับ ก็สามารถแอดไลน์ เข้ามากันได้ หรือสามารถกดลิงก์เปิดบัญชีซื้อขายทองคำกับเรากันได้เลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนให้กับทีมงานได้ทำคลิปทำเนื้อหาดีๆทำบทวิเคราะห์ดีๆแบบนี้กันออกมาให้นะครับ หรือหากสนใจเข้ามาร่วมพูดคุยในกลุ่มกับเรานะครับ ก็สามารถกดลิงก์เข้ากลุ่มกันเข้ามาได้เลยนะครับ ก็ ทุกๆในรอบค่ำนะครับ เราก็จะได้มาติดตามรับชมใน รอบค่ำแบบนี้กันด้วยนะครับ ก็ในช่วงสามทุ่มผมก็จะส่งลิงก์ในส่วนของ Zoom นะครับ แล้วก็ล็อกอินเข้าใน Zoom ให้มาพูดคุยกันได้นะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ ใน Zoom สำหรับเพื่อนๆที่อยู่ใน Zoom นะครับ หากมีคำถามมีข้อสงสัยสามารถเปิดไมค์สอบถามกันได้ทันทีนะครับ ถ้าหากเป็นข้อความผมขออนุญาตนะครับ ไปสรุปกันทีเดียวตอนก่อนจบคลิปเลยแล้วกันนะครับอ่ะมาที่เนื้อหาบทวิเคราะห์ของเรากันดีกว่าครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะ ขอสรุปภาพเร็วๆสักนิดหนึ่งนะครับ ใครที่อยากดูดีเทลรายละเอียดมาชมกันครั้งแรกไปดูบทวิเคราะห์ประจำสัปดาห์ จะได้เข้าใจในภาพระดับวีคระดับเดือนนะครับ เราได้ลง detail กันไปหมดแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดอัปเดตภาพระดับแบบระหว่างวันนะครับ ดูรอบเช้ากันด้วยนะครับอ่ะมาที่ภาพของเดือนครับ เป้าหมายแรกต้องบอกว่าจะเรียกว่ามาถึงแล้วก็ได้นะครับ จะเรียกแบบนั้นก็ ก็จะเรียกว่าผิดไหมหนึ่งเก้าหนึ่งห้านะครับ แต่ว่ามันมาแตะอยู่ประมาณหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์นะครับ จริงๆเรามองกันมาตั้งแต่ หนึ่งพันแปดร้อย แล้วด้วยซ้ำนะครับ ก็ก็ให้ผมเถอะนะครับ ก็ให้ผมเถอะว่ามันถึงแล้วนะครับอ่ะเอาตามนั้นนะครับ ก็มาทดสอบ หนึ่งเก้าหนึ่งห้า เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เป้าแรกของเรานะครับ เป้าต่อไป หนึ่งเก้า สามห้า คิดว่า จะยังมีโอกาสแต่เดี๋ยวต้องรอลุ้นครับเพราะว่าผมคิดว่าอาจจะไปทดสอบในลักษณะของสามเหลี่ยมปากเปิดของหนึ่งชั่วโมง อาจจะใช้เวลาช่วงปลายปลายสัปดาห์ครับขึ้นไปทดสอบเดี๋ยวเราไปคุย detail ภาพนี้กันนะครับเอาเป็นว่าภาพของของภาพเดือน เป้าหมายหนึ่งเก้าสามห้าครับก็ลุ้นๆอยู่แต่ไม่ถึงไม่เป็นไรนะครับต้องบอกว่าไม่ถึงไม่เป็นไรเพราะว่าจริงๆในภาพของเดือนนะครับผมพอใจแค่หนึ่งแปดแปดศูนย์ ต้องบอกแบบนี้ปิดยืนเหนือหนึ่งแปดแปดศูนย์ผมพอใจแล้วสำหรับภาพทองคำระดับเดือนนะครับเพราะฉะนั้น โอกาสไม่ถึงก็มีนะครับนะแต่ผมมองไว้ตอนนี้ยังยืนอยู่ยังยืนอยู่เหนือ จุดที่ผมคาดหวัง ก็โอเคสำหรับภาพเดือนนะครับมาที่ภาพของสัปดาห์ครับภาพของสัปดาห์จริงๆเรามองว่า จะเจอ V shape คว่ำ แบบนี้นะครับหรือจะเป็นตัว A ที่มันไม่มีขีดตรงกลางได้ไหมก็ก็ได้แหละใช่ไหมมันคือ V shape คว่ำนะครับก็ลุ้นครับว่า ในภาพของสี่ชั่วโมงหรือภาพ day เนี่ยจะสะบัดขึ้นมาเล่นก่อนหนึ่งเก้าสามห้านะครับแล้วก็ลุ้นว่าจะมีแรงทุบนะครับแต่ว่าในช่วง ช่วงสองวันนี้นะครับต้องบอกว่าเราเห็นทรงทรงหนึ่งก็คือทรงของสามเหลี่ยมปากเปิดนะครับซึ่งเป็น pattern ของการพักประเภทหนึ่งนะครับซึ่งอย่างที่ผมบอกแหละผมมีความกังวลครับว่าราคาเนี่ยวิ่งยาวครับติดต่อสามวันอ่ะขออภัยครับสาม week ที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นถ้าสัปดาห์นี้จะพักบ้างก็คงไม่ใช่มีปัญหาอะไรมากนะ นะครับแต่ว่า จะพักในทรงไหน ต้องติดตามตอนนี้สิ่งที่มองเห็นคือสามเหลี่ยมปากเปิดในภาพของหนึ่งชั่วโมงนะครับที่เราได้คุยกันเมื่อเช้าเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันต่อนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างใครที่ยังไม่ได้ดูบทวิเคราะห์รอบเช้านะครับหรือสรุปหรือ detail อยากจะดู detail ภาพเดือนภาพ week ไปดูบทวิเคราะห์ประจำสัปดาห์หรือดูรอบเช้าแล้วกันนะครับอ่ะมาที่ ในการอัปเดตของเราดีกว่าครับ ต้องบอกว่าตอนนี้ ราคากำลังพยายามเล่นอยู่กับ ดี สี่ ครับ ที่เราได้คุยกันเมื่อเช้าถูกไหม เมื่อเช้าเราคุยกันไว้ว่ายังไงครับถ้าราคาลงมาทดสอบ ดี สี่จุดหนึ่ง เก็บของเพิ่มครับสำหรับคนเล่นสั้น กลับขึ้นมาจนได้กลับขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยครับราคาไม่หลุด ดี สี่จุดสอง ด้วยถือว่ามารยาทไอ้ขออภัยครับ ดี สี่จุดหนึ่ง ด้วยถือว่ามารยาทค่อนข้างดี นะครับต้องบอกว่ามารยาทค่อนข้างดี นะซึ่ง เดี๋ยวเราจะได้ตามกันต่อว่าการที่กลับตัวขึ้นมาแบบนี้เป้าหมายอยู่ตรงไหนควรจะ action อะไรนี่ผมผมเชื่อว่าเพื่อนหลายๆคนนะครับที่ติดตามเราอยู่ คงหาคำตอบตรงนี้กันอยู่ ว่าควรทำอะไรดี ควรจะปรับตัวปรับกลยุทธ์ยังไงนะครับภาพนี้ผมคงขอข้ามแล้วก็ไม่ได้พูดคุยมากนักนะครับเพราะว่าเมื่อเช้าเราคุยกันพอสมควรแล้วนะครับเพราะนั้นไปดูรอบเช้ากันด้วยนะ อ่ะเอาเป็นว่าครับเมื่อเช้าเราคุยกันอยู่เนี่ยก่อนที่ราคาจะเทลงมาครับก็เอาง่ายๆว่าเทลงมาจนได้นะครับแต่เมื่อเช้าเนี่ยผมผมบอกแล้วว่าทาง short ผมไม่เล่นเด็ดขาด ลงมา ก็มีโอกาสคือต้องบอกว่าถ้าลงมาก็อาจจะได้กำไรครับแต่สิ่งที่ผมกลัวมากกว่าคือคือกลัวกระชากขึ้นไปเลยนะครับซึ่ง น่าจะพอรู้กันดีว่าผมเล่นค่อนข้างแบบ ค่อนข้างตาขาวต้องบอกว่าเล่นในลักษณะที่ค่อนข้างตาขาวอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้น ผมจะไม่สวน อยู่แล้วนะครับสวน short ลงมาอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้น ผมก็เลยคุยกันเอาไว้ว่า รอรับที่ ดี สี่จุดสอง ขออภัยครับ สี่จุดหนึ่ง ก็คือให้รอรับที่ ดี สี่จุดหนึ่ง จะปลอดภัยกว่า นะครับถ้ามองด้วยภาพของสี่ชั่วโมงตอนนี้ ใครที่เก็บของมาตามที่เราได้พูดคุยกันนะครับหรือเข้าบาย มาตามที่เราคุยกันต้องบอกว่า ควรจะ ขายได้แล้ว นะครับต้องบอกว่าควรจะขายได้แล้วเพราะอะไรครับ อย่างที่ผมบอกแหละว่ากรอบราคาเนี่ยถ้าคนเล่นสวนนะครับขึ้นมาสักประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ขายออกนะครับในกรณีของการ short ก็เช่นกันถ้าเกิดใคร short ลงมา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ควรขายทิ้งได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องบอกว่าหลังจากที่ราคาทดสอบ สี่จุดหนึ่ง ของเรานะครับราคาซื้อกลับขึ้นมาเนี่ยต้องบอกว่าเยอะพอสมควรแล้วเพราะนั้นควรขายออกครับ เพราะกลยุทธ์ของการเล่นสั้นกับคนเล่นยาวมันต่างกันนะครับคนเล่นสั้นก็คือเก็บสั้นๆกันไปแบบนี้ เวลาพลาดก็เก็บ เอส แอล แค่นี้พอนะครับแต่คนเล่นยาวก็อีกกลยุทธ์หนึ่งอีกกรอบหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้น เมื่อเช้าที่เราคุยกันไว้จังหวะของคนเล่นสั้นก็คือ buy ที่บริเวณ สี่จุดหนึ่ง ถูกไหมเพราะฉะนั้นควรเก็บของนะครับ ผมขอผ่านนะสำหรับกลยุทธ์ของการเล่นสั้นนะครับเอาสรุปง่ายๆแบบนี้แล้วกันนะ มาดูของคนเล่นยาวกันบ้างจังหวะพฤติกรรมของการเทรดยาวมีอะไรน่าติดตามน่าสนใจบ้างต้องบอกว่าจังหวะของคนเล่นยาวครับใครที่มีของมาแล้วนะครับ หรือมีของมาก่อนหน้านี้แล้ว ถ้า โอเวอร์มาก แบ่งขายนะครับแต่ถ้าเกิดไม่ได้โอเวอร์มากถือแบบสบายๆยังถือได้อยู่ครับต้องบอกว่า ยังไม่มีสัญญาณความ อ่อนแรง ที่ชัดเจนมากนักนะครับยังไม่ได้เกิดในจังหวะที่บอกว่าเอ้ยฉันจะเปลี่ยนเทรนด์แล้วนะฉันจะกลับแล้วนะแต่ มีความอ่อนแรงเข้ามาเล็กน้อย จากไหนจากการทิ้งตัวลงมา ในจังหวะนี้ นะครับ เพราะอะไรถ้าสังเกตดูให้ดีครับในพฤติกรรมตรงนี้เนี่ยถ้าราคาแข็งแรง ไม่ควรคอลแลบ กลับลงมา สี่จุดหนึ่ง ครับ ในการยกตัวจังหวะนี้ควรจะไปเลยได้แล้วแต่ หลังจากที่ยกขึ้นมาครับทำ new high ครับ ราคาไม่พักแค่ สี่จุดสอง ราคาเล่นลงมาลึกถึง สี่จุดหนึ่ง การที่ราคาพักตัวลงมาแบบนี้ต้องบอกว่านี่คือสัญญาณความอ่อนแรง อย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นใครที่ไม่ได้ถือออเดอร์มายาวจริงๆเน้นย้ำนะครับว่าไม่ได้ยาวจริงๆจะพูดว่ายาวจริงๆต้องบอกว่าถือมาพร้อมผมนะ จะบอกว่าถือมาพร้อมผมได้ไหม ผมถือมาเท่าไหร่หนึ่งแปด หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ไหม ก่อนหนึ่งแปดศูนย์ศูนย์แถวแถวหนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ละเอาง่ายๆนะครับก็คือเอาง่ายๆว่าถืออยู่ประมาณสักหนึ่งร้อยเหรียญทองคำแหละจากจุดที่ผมถืออยู่โดยประมาณนั้นนะครับ ถ้าใครไม่ได้ถือมาและกำไรขนาดแบบเอาให้เกินห้าสิบเหรียญทองคำแล้วกัน ก็ไม่ควรถือ เท่าไหร่ ต้องบอกแบบนี้ แต่ถ้าเกิดใครถือมาในลักษณะที่ยาวเหมือนผมนะครับ รอลุ้น ดี สาม ครับ จะมีเหรอคนถือมาพร้อมผมนี่เมื่อเช้าเราก็คุยกันอยู่ใช่ไหมนะครับในห้องซูมเนี่ยแหละที่ถือมาพร้อมผม นะครับ ก็ถือมาพร้อมๆกันก็ ถ้าไม่ได้โอเวอร์มากไม่ได้ในลักษณะที่ มันจะต้องทำให้นอนไม่หลับในการถือค้างไว้ ผมต้องบอกว่าผมก็นอนหลับทุกวันนะครับแม้ว่าผมไม่ได้โอเวอร์มากมันทำให้การถือแบบเราเราสามารถจัดการราคาได้สบายๆอยู่แล้วเนี่ย ถ้าไม่ได้โอเวอร์ถึงขนาดแบบ เทรดแล้วนอนหลับอ่ะ เดี๋ยวรอลุ้นกันที่ ดี สาม นะครับ เดี๋ยวรอลุ้นกันที่ ดี สาม คือรับรับได้ถึง ดี สาม เลยอ่ะคือแบบสบายๆอ่ะครับเพราะว่าเราถือกันมาเป็นร้อยเหรียญแล้วถูกไหมร้อยเหรียญทองคำอ่ะเพราะนั้น ถ้าถ้าไม่ได้หลุด ดี สาม ก็ยังยังมองว่าถึงจะลงมา ดี สาม ก็รับได้นะครับย่อลงมาแล้วเดี๋ยวปรับตัวขึ้นต่อแล้วเดี๋ยวเก็บของเพิ่มด้วย ดี สาม อะไรประมาณอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้น มัน หลายกลยุทธ์หลายรูปแบบนะครับเพราะนั้นไม่ overtrade เนี่ยถือได้สบายๆอยู่แล้วนะครับพฤติกรรมที่ผมมีความกังวลตรงนี้ก็คือการทำสามเหลี่ยมนะครับตรงนี้จะมองให้ดีว่าทำสามเหลี่ยมนะครับแต่เป็นลักษณะของสามเหลี่ยมที่ต้องบอกว่าเป็นสามเหลี่ยมปากเปิดซึ่งอาจจะกินเวลาลากเวลายาวนานเป็นสัปดาห์ก็ได้นะครับขออนุญาตวาดใหม่นะครับ อ่ะอาจจะกินเวลาแบบนี้ก็ได้ครับ ทั้งสัปดาห์ นั่นหมายความว่าสัปดาห์นี้ภาพที่ผมมองไว้อาจจะมาแบบนี้ก็ได้ครับ ก็เป็นไปได้ นะครับเพราะนั้นจะเจอการแกว่งตัวที่ต้องบอกว่าเป็นการแกว่งตัวเป็นการพักฐานที่ ค่อนข้างจะเป็นลักษณะของ sideway up ครับ ต้องบอกว่าเป็น sideway up มีโอกาสเป็น sideway up ปรับตัวขึ้นไปครับ สำหรับภาพของ ต้องบอกว่าตอนนี้ต้องมองถึงระดับตั้งแต่สี่ชั่วโมงและหนึ่งชั่วโมงเลย นะครับแต่หนึ่งชั่วโมงต้องบอกว่าจะเป็นกรอบที่ใหญ่นะครับแต่ว่าสี่ชั่วโมงเนี่ยเราก็จะเห็นกรอบนี้แหละครับ ปรับตัวขึ้นไป เพราะฉะนั้นช่วงนี้จะเจอการแกว่งขึ้นแกว่งลงในลักษณะนี้เพราะฉะนั้น การเล่นที่ปลอดภัยคือรอรับที่ ดี สี่จุดหนึ่ง ครับ เท่านั้นเลย เฮ้ยแล้วมองว่าเป็นแบบนี้เราไม่ไป short เหรอผมบอกว่าเสี่ยง นะครับต้องบอกว่าเสี่ยง เพราะ day ก็ยังเป็น strong trend อยู่ week ก็ยัง strong trend อยู่ มันอยู่ๆวันดีคืนดีกระชากขึ้นไปเลยก็ได้ครับ เพราะนั้นต้องฟังให้ดีนะครับว่าผมเองก็ไม่ได้เป็นผู้กำหนด ราคา นะแค่ตอนนี้เราเห็นพฤติกรรมนี้เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอรับ buy ที่ สี่จุดหนึ่ง ปลอดภัยกว่าครับสำหรับกลยุทธ์ตอนนี้ ภาพรวมของ day ต้องบอกว่ายังลุ้นครับว่าวันนี้จะปิดบวกกันได้ แต่ด้วยความที่มัน sideway มาตั้งแต่ช่วงสักประมาณวันศุกร์แล้ว ตอนนี้ต้องมองภาพว่า ในสัญญาณแท่งเทียนอาจเชื่อลดต้องลด การเทรดกลยุทธ์ของแท่งเทียนลงไปบ้าง เพราะเกิดอาการ sideway ขึ้นมาครับ นะเพราะนั้นภาพนี้กลยุทธ์ช่วงนี้อาจจะไปติดตามเรื่องของสามเหลี่ยมปากเปิด นะครับสำหรับการพักฐานในรอบนี้ ก็ได้ นะครับซึ่งจะซึ่งจะเป็น continue wave หลังจาก นะครับถ้าราคาไม่ได้หลุดดี สี่จุดหนึ่ง แล้วเป็น sideway up แบบนี้เป็นการพักฐานแบบนี้ต้องระวัง continue wave ครับ continue wave ก็คือการที่ราคาจะวิ่งแบบ strong trend ต่อเนื่องหลังจากจุดที่พักนั่นแหละนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ ได้ลงคลาสกันบ้างแล้วนะครับก็ต้องบอกว่าน่าจะเข้าใจนะครับแต่ถ้าเกิดไม่เข้าใจ ยังงงๆอยู่เอ๊ะตอนนี้เราต้องบอกว่าเรากำลังยก case study มาพูดคุยกันนะครับสำหรับใครที่ลงคลาสนะก็ สอบถามเข้ามาในกลุ่มห้องเรียนแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะอัปเดตเพิ่มเติมให้ละกันนะครับเพราะว่าจริงๆมันเป็นเนื้อหาที่เราได้ได้คุยได้เรียนกันไปแล้วถูกไหม แต่ถ้าเกิดเอ้ยยังหลงหลงลืมลืมเดี๋ยวก็จะได้เผื่อย้ำกันให้ได้นะครับนะเพราะฉะนั้นตรงนี้เองต้องบอกว่าช่วงนี้เป็น direction นะครับและช่วงนี้คือ non นะครับ ต้องบอกว่า non กำลังจะเข้าในระดับสี่ชั่วโมงนะครับซึ่งพอ non เข้าเดี๋ยวต่อไปก็จะเปิดจะไปเจอ direction กันต่อหลังจากนี้ นะครับซึ่ง direction หลังจากนี้ผมมองว่าน่าจะเป็น continue wave นั่นแหละที่จะพากันต่อ นะครับอาจจะกินเวลาสัปดาห์นี้ไปเลยก็ได้นะครับนี่เป็นภาพของสี่ชั่วโมงเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของชั่วโมงกันสักนิดหนึ่งนะครับจริงๆในจังหวะตรงนี้เนี่ย ต้องบอกว่าผมไม่ได้มาอยู่ในจังหวะที่ราคาลงมาทดสอบ ดี สี่จุดหนึ่ง แต่เราได้คุยกันตั้งแต่ก่อนเทลงมาแล้วว่าถ้าราคาลงมาเล่นถึง สี่จุดหนึ่ง คือจังหวะเข้าซื้อในคลิปเมื่อเช้า ถูกไหมเพราะฉะนั้นผมก็ มันแล้วแต่ละครับว่าใครเชื่อไม่เชื่อแล้วมันก็แล้วแต่เพราะผม ผมก็เดาไปอย่างนั้นแหละ ใช่ไหมต้องบอกว่าผมก็เดาไปอย่างนั้นแหละผมจะบอกว่าเฮ้ยผมวิเคราะห์ได้วิเคราะห์ถูกคือไม่มีใครเอาชนะกราฟได้ครับมันแค่อาจจะฟลุก ถูกตามที่ผมคาดการณ์เท่านั้นก็ได้ ถูกไหมผมผมก็ยอมรับอาจจะฟลุกก็ได้ นะครับเพราะฉะนั้นไม่ได้จำเป็นต้องเชื่อผมนะครับเพราะฉะนั้น คือจริงๆเราได้วิเคราะห์กันไปแล้วเนี่ยผมไม่อยากมานั่งคุยกับใครที่แบบ เฮ้ยไหนบอกว่าจะเป็นแบบนั้นไหนบอกว่าจะเป็นแบบนี้นะครับจริงๆผมเจอคอมเมนต์พวกนี้เข้ามาพอสมควรนะครับ ผมถึงย้ำนักย้ำหนาว่าผมเป็นแค่ผู้อ่านพฤติกรรม และความน่าจะเป็นเท่านั้นผมไม่ได้เป็นผู้กำหนดนะครับ แต่มันฟลุกแบบนี้มันก็ ก็ต้องบอกว่าฟลุกอยู่เรื่อยๆมีเห็นจังหวะฟลุกเรื่อยๆใช่ไหมที่ลงมาแบบเฮ้ยค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกับที่วิเคราะห์แล้วกันนะครับเอาแบบนี้ดีกว่านะ ก็ เมื่อเช้าลงมาเล่นถึง สี่จุดหนึ่ง ครับแล้วก็กลับตัวขึ้นมาตอนนี้ต้องบอกว่า มองถึงภาพการที่เป็นสามเหลี่ยมปากเปิดเพราะฉะนั้นมีโอกาสขึ้นเล่นทดสอบไฮอีกครั้งหนึ่งได้ บริเวณหนึ่งเก้าหนึ่งห้าครับสำหรับไฮเดิม นะ แต่เล่นช่วงนี้ใครที่เล่นสั้นต้องบอกเลยนะครับว่า คุณไม่ต้องไปหา พฤติกรรมในลักษณะที่ เป็น pattern เช่นการหา divergence การหา double top การหา triple top การหา double bottom ไม่ต้องหาครับเพราะอะไร ช่วงนี้ราคา sideway ในช่วงที่ sideway กลยุทธ์การเล่นคือการเล่นในกรอบนะครับกรอบบน กรอบล่างแบบนี้ ถ้าคุณรอคุณก็จะตกรถในการเล่นในกรอบลงไปเลยแบบนี้ครับ หรือจังหวะการยกกลับขึ้นมาแบบนี้ครับ เพราะถ้าสังเกตในภาพของชั่วโมงให้ดีครับขึ้นทดสอบแล้วก็ทิ้งเลย เห็นไหมทดสอบแล้วทิ้งเลยพอทิ้งลงมาปุ๊บครับเจอ กลับตัวแล้วก็ยกกลับมาเลย พอยกกลับมา ก็นึกจะทิ้งฉันก็ทิ้งเลยนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือพฤติกรรม ของการ sideway ในระดับชั่วโมง เป็นเรื่องปกติเพราะฉะนั้นให้คุณไปคาดหวังไปหาสัญญาณการกลับตัวอย่าง Divergence ไปหา Double Bottom คงไม่เจอ นะครับเพราะฉะนั้นกลยุทธ์ช่วงนี้ ก็ต้องบอกว่าเล่นในกรอบลงมาทดสอบในกรอบแล้วก็ สวนไปเลยถ้าพลาดก็คัดเท่าไหร่ก็ แล้วแต่ กลยุทธ์แล้วแต่การบริหารจัดการเงินของแต่ละคนนะครับแต่อย่างที่ผมบอกถ้าแนวรับที่ผมคุยเอาไว้นะครับก็คือหนึ่งแปดแปดห้าครับ ระยะ จากจุดที่คุณเข้าถึงแปดแปดห้า ถึงหนึ่งแปดแปดห้าระยะเป็นเท่าไหร่ต้องคำนวณและบริหารจัดการพอร์ตของคุณเองด้วยนะครับถึงกรอบถึงราคาที่เราได้วางกันเอาไว้ก็ควรปิดทำกำไร นะครับกลยุทธ์ จาก ดี สี่จุดหนึ่ง กลับขึ้นมาตอนนี้ต้องบอกว่าเทียบเคียงกับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตามกลยุทธ์ของการเล่น sideway ที่เราได้พูดคุยกันมาโดยตลอดไปแล้วก็ควรจะขาย นะครับสำหรับคนเล่นสั้นนะคนเล่นยาวเราไม่ได้ใช้ในส่วนของภาพ time frame ระดับชั่วโมงมาเป็น main ในการวิเคราะห์อยู่แล้วเพราะฉะนั้น ก็ยังไม่ได้มีอะไรต้องน่ากังวลเพราะภาพ day ขึ้นไปยังแข็งแรงในทิศทางของการขึ้นอยู่นะครับนี่จะเป็นมุมมองสำหรับทองคำของเราในค่ำคืนนี้ สำหรับเพื่อนๆในห้องมีคำถามเพิ่มเติมไหมครับ คุณปริญญา มีคำถามเข้ามาว่า จะมีโอกาสลงมา เอ็ม เอ็น สอง อีกไหมอยากเก็บของเพิ่มเล็กน้อย ถ้าจะเก็บของไม่จำเป็น นะครับ ต้องบอกว่าถ้าจะเก็บของเพิ่มไม่จำเป็น คุณปริญญาน่าจะอยู่ในห้องเมมอยู่แล้วใช่ไหมครับหรือได้ติดตามช่องอยู่แล้วเดี๋ยว จะมีจังหวะการเก็บของที่อัปเดตให้ครับ ก็อาจจะเป็นการเก็บของที่เป็นจังหวะ follow trend ที่ต้องมาจับใน time frame day แล้ว follow trend ครับเพราะฉะนั้นเราอาจจะเล่นกับ ดี สาม และ ดี สี่ แล้ว follow ไปก็เพียงพอครับ สามารถ run trend ได้ครับพอแล้วผมบอกเลย ดี สาม ดี สี่ อาจจะกินเวลาที่ต้องบอกว่า ลากกันยาวๆอาจจะ super sto อาจจะเป็น strong trend ขึ้นไปยืนล้นๆในส่วนของ ดี สี่ ก็ได้ คนเก็บของรอเนี่ยแหละ ดี สาม ดี สี่ เนี่ยแหละครับผมบอกเลยว่าจังหวะที่เราเล่นกันมาในส่วนของ ดี สี่ ผมว่าระยะก็ไม่น้อย นะครับพอเป้าหมายเราก็รันกันเป็นร้อยจุดร้อยร้อยเหรียญทองคำเหมือนกันถูกไหม ผมว่าเพียงพอแล้วครับถ้าจะเก็บของไม่ต้องรอย่อหรอกครับจังหวะคือให้มันวิ่งเถอะ ถ้าราคาย่อถึง เอ็ม เอ็น สอง ผมบอกเลย เราจะกลับเข้าสู่โหมดการเป็น non direction และต้องรอลุ้นกันอีกนะครับสำหรับคนที่อยากให้เทรนด์เกิดอย่างผมล่ะคนหนึ่ง ผมไม่อยากให้ให้ย่อถึง เอ็ม เอ็น สอง ครับ แต่อะไรก็เกิดขึ้นได้ อาจจะกลับลงไปได้ก็ได้ผมไม่สามารถที่จะไปกำหนดกราฟอย่างที่บอกนะครับผมไม่สามารถกำหนดกราฟได้เพราะฉะนั้นตอนนี้เราลุ้นกันแค่ ดี สี่ และ ดี สาม สำหรับการเป็น strong ในชุดนี้ครับ ถ้าหลุดถึง ดี สาม ออกมา ไอ เอ็ม เอ็น สอง นี่แหละ ที่น่ากลัว และถ้ากลับลงมาครับมันจะเข้าสู่โหมดการ sideway ผมไม่อยากเล่น sideway เท่าไหร่ ผมอยากเล่นแล้ว run trend ครับ เพราะ run trend วิ่งช็อตเดียวแบบสามร้อยเหรียญห้าร้อยเหรียญผมว่าสนุกกว่า นะ ก็ ต้องบอกว่า ตอบไม่ได้สำหรับคุณสำหรับคำถามของคุณปริญญาว่าจะกลับมาหรือไม่กลับมา แต่ตราบใดที่ยังไม่หลุด ดี สาม ผมจะยังไม่มองการกลับมา ถึง ดี สอง ครับ นะเอาไว้พฤติกรรมเห็นก่อนเห็นให้ชัดก่อนว่า จะไม่ผ่าน เอ็ม เอ็น สาม เกิดสัญญาณกลับตัวและส่งสัญญาณการกลับตัวมาให้เห็นถึงจะบอกได้ว่าแนวรับหนึ่ง สอง สามอยู่ตรงไหนตอนนี้ผมยังไม่มองภาพลงครับคุณปริญญาขอบคุณครับ โอเคขอบคุณครับอ่าโอเคมีคำถามถ้าไม่มีคำถามเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวผมก็คงจะขอทิ้งไลฟ์ กันไว้เท่านี้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาอัปเดตราคากันต่อนะครับต้องบอกว่า สายสวนทั้งหลายผมไม่แนะนำนะครับผมไม่แนะนำอย่างมากนะช่วงนี้นะครับเพราะว่า ความแข็งแรงของเทรนด์ยังไม่จบเลย เห็นแค่สัญญาณเล็กๆน้อยๆที่เข้ามาในชั่วโมงและก็สี่ชั่วโมง ต้องบอกว่าเป็นเรื่องปกติของการอ่อนแรงของราคานะครับเพราะราคาวิ่งมาต่อเนื่องเนี่ยสามสัปดาห์ต่อกันแล้วอ่อนแรงบ้างไม่ใช่เรื่องแปลกแต่สัญญาณที่จะบอกว่ากลับตัวเนี่ยก็ยังไม่เห็น นะครับเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งสวนดีที่สุดนะครับนะก็ฝากกันเอาไว้ละกันก็ผมคงต้องขอฝาก ค่ำคืนนี้ ทิ้งคืนนี้กันไว้เท่านี้ นะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ในรอบเช้าเรามาติดตามกันต่อครับก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับในห้องซูมนะครับที่ติดตามกันมาก็หลายๆท่านก็เห็นกันประจำอยู่นะครับก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านครับที่สนับสนุนทีมงานเราด้วยนะครับต้องบอกว่าถ้าไม่มีเพื่อนๆทุกคนก็ ก็คงไม่มี Goo Invest ถูกไหมก็คงไม่ได้มีผมมานั่งไลฟ์ให้อยู่ตอนนี้นะครับก็ต้องขอบคุณทาง Goo Invest ที่สนับสนุนพวกเราทุกคนนะครับทั้งตัวผมเองแล้วก็เพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับแล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่รับชมกันอยู่ทาง YouTube นะครับหากสนใจเข้ามาร่วมพูดคุยในกลุ่มกับเราก็สามารถกดลิงก์กันเข้ามาได้เลยนะครับหรือหากสนใจเปิดบัญชีซื้อขายทองคำกับเรานะครับก็สามารถที่จะ แอดไลน์แอดหาเรากันได้นะครับหรือกดลิงก์เปิดบัญชีกันมาได้เลยนะครับก็ถือว่า เป็นการสนับสนุนให้กับทีมงาน ให้กับผมได้ทำคลิปทำเนื้อหาดีๆแบบนี้กันออกมาให้นะครับเพราะต้องบอกเลยว่า แน่นอนแหละในเรื่องของธุรกิจเนาะนะครับถ้า Goo Invest ไม่สามารถเติบโตได้ก็ผมก็คงไม่ได้อยู่กับเพื่อนๆทุกท่านถูกไหมนะครับก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่สนับสนุนกันด้วยนะครับแล้วก็หากสนใจเข้ามาร่วมพูดคุยในกลุ่มนะครับหรือหากสนใจเข้ามารับชมไลฟ์ในห้องซูมแบบนี้นะครับก็สามารถที่จะ กดลิงก์เข้ากลุ่มกันเข้ามาได้นะครับโดยที่ผมก็จะส่งลิงก์ในการเข้าห้องซูมแบบนี้กันให้นะครับในช่วงค่ำแบบนี้ทุกวันครับตั้งแต่เวลาสามทุ่ม ถึงประมาณสักสามทุ่มครึ่งโดยประมาณนะครับก็บางทีบางครั้งอาจจะมาไวบ้างสักสองทุ่มสี่สิบห้าอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะมาไวบ้างนะครับก็มาร่วมพูดคุยหรือมาสอบถามกันในหลังบ้าน นะครับมาสอบถามกันหลังไมค์กันได้นะครับก็สำหรับวันนี้ก็คงจะต้องขอตัวลาไปก่อนก็ขอบคุณทุกท่านแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้ รอบเช้าขอบคุณครับ